วันนี้ขอเรามาใช้เวลาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
오늘 여러분과 천국의 보배라는 하나님 말씀
สมบัติแห่งสวรรค์ด้วยกันครับ
시간을 갖겠습니다. 지금 세상은
ขณะนี้โลกกำลังเผชิญกับ ปัญหาต่างๆ
여러 가지 경제적인 문제,
อาทิเช่น ปัญหา ทางเศรษฐกิจ
나라 나라 사이의 전쟁 문제,
สงครามระหว่างประเทศ
기후 변화 문제,
ภัย พิบัติจากสภาพอากาศ และอื่นๆ
이런 여러 가지 내용을 통해서
มนุษย์อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนื่องจากปัญหาต่างๆเหล่านี้
굉장히 어려운 처지에 있습니다. 그렇지만
อย่างไรก็ตาม
우리는
พวกเราที่อยู่ในซีโอนมีความหวังในสวรรค์ซึ่งพระเจ้าทรงประทานแก่
시온 안에서 하나님께서 주신
เรา
소망을 가지고 이 세상의 악조건과
ด้วยเหตุนี้ แม้ว่าสถานการณ์ของโลกจะไม่
여러 가지 좋지 못한
เอื้ออำนวย แต่เราก็เปี่ยมด้วยความปิติสุขที่
상황 속에서 항상
เราสามารถรักษาวันสะบา
기쁨이 넘치고
โตได้
행복이 넘치고
ขอขอบพระคุณสำหรับพระคุณของพระเจ้า
우리의 확실한 그 미래에 대한 은혜로서
ที่ทรงทำให้ อนาคตของเราสดใสและชัดเจนครับ
지킬 수 있는 형편을 맞이하는 가운데 있습니다. 우리 모두가
ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเติมเต็มเรา
천국의 보물들을 다 가지고 있기 때문에
ให้เปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี
하나님께서 우리에게
ก็เพราะพวกเราทุกคน
기쁨을
ต่างมีสมบัติแห่ง
넘치도록
สวรรค์
하시는 것이라고 믿고 있습니다.
ทุกท่านครับ
여러분, Made in
Made in France
France, Made in
Made in Germany
Germany, Made in
Made in Korea
Korea, Made in
Made in China Made in USA
Made in USA
คำเหล่านี้ได้ระบุและแสดงให้เราเห็นว่า
이런 어떤 제품에 대해서 그 제품을 어느 나라가 만들었다는 것을
ผลิตภัณฑ์นั้นๆ ถูกผลิตในประเทศใดบ้างใช่ไหมครับ
보여주는 내용 아니겠습니까? 그래서
นี่จะเป็นเหตุผลที่ในบางครั้ง
때로는 Made in
เมื่อมีคนพูด ว่า
하게 되면
สิ่งนี้ถูกผลิตในประเทศนี้
퀄리티가
คนที่ได้ยินก็จะคิดว่าถ้าอย่างนั้น
떨어지는 제품이 Made in
ผลิตภัณฑ์นี้คงจะมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีมิใช่หรือ
뭐뭐 하게 되면 아유, 굉장히 참 고급 품질이다
ในทางกลับกันเมื่อมีคนพูดว่าสิ่งนี้ถูกผลิตในประเทศนั้นผู้คนก็จะบอกว่า
등등의 얘기들을 프랑스 하게 되면
ถ้าอย่างนั้นนี่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงแน่ๆ
향수에서 퀄리티가 있는 나라는
ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ผลิตน้ำหอมคุณภาพสูงเพราะ
그 나라에서 생산되는 향수라고
ฉะนั้น
믿고 신뢰할 수 있는 거 아니겠습니까?
เมื่อพูดถึงน้ำหอมที่ผลิตในประเทศนั้น
이런 내용처럼
ผู้คนก็จะเชื่อถือ ในคุณภาพของมันใช่ไหมครับ
Made in heaven, Made in
ในทำนองเดียวกันถ้ามีสิ่งใดถูก
God
ผลิตในสวรรค์หรือผลิตโดยพระเจ้า
이라고 하게 되면 여러분 어떻습니까?
คุณภาพของสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรครับ
절대적으로 영적으로
จากมุมมองทางฝ่ายจิตวิญญาณมันจะมีคุณภาพสูงสุดอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
최고의 품질입니다. 이 땅에서는 비록
แม้ว่าเราจะประหยัดกับการซื้อของบนโลกนี้
구매를 합니다만
แต่ในทางฝ่ายวิญญาณเรากำลังใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
영적인 것은 최고의 것을 사용하고 있습니다. 예.
อะไรเป็นผลิตภัณฑ์อันยอดเยี่ยมที่สุดที่พระเจ้าทรงกำหนด
재앙을 하나님께서
ให้หลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้
최고의 것으로 것이 뭐가 있습니까?
ตอนนี้
그거 하나님의 교회에 우리 시온의 교인들이 지금 사용하고 있습니다.
ธรรมิก ชนในคริสตจักรของ พระเจ้าต่างกำลังใช้กันอยู่ครับ ประชากรเกือบ 8,000 ล้านคน
80억에 가까운 인류 인생들이 이 지구에 살고 있지만
อาศัย อยู่บนโลก แต่พวกเขาไม่แม้คิด
그들은
ที่จะมีสิ่งนั้น
엄두를 내지 못합니다. 근데 하나님께서는
เราควรจะถวายความขอบพระคุณแด่พระเจ้า
감사하게도 우리에게는 그런 영적인 것을
ที่ทรงเปิดทางให้เราสามารถมีสิ่งฝ่ายวิญญาณเช่นนี้ได้ง่ายดายครับ
쉽게 할 수 있도록 열어놓으셨습니다.
วันสะบาโต
안식일도
Made in God ใช่ไหมครับ
Made in God이죠. 유월절
เทศกาลปัสกา ก็ Made in God เช่นกัน
역시 Made in God, Made in
Made in Heaven Made in God ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกผลิตโดยพระเจ้าครับ
Made in God. 하나님께서 만드신 제품입니다. 이러니
ดังนั้นทุกท่านครับ
여러분 이런 quality
เราไม่ควรภูมิใจใน สัจธรรม
진리를 가지고
ซึ่งมีคุณภาพสูง นี้
세계 어디를 가더라도
และโอ้อวดเกี่ยวกับสัจธรรมไม่
자랑하고
ว่าจะไปที่ใดในโลกเลยครับ
자부심을 가질
ช่างเป็นเรื่องมหัศจรรย์
새 언약의
และน่าประหลาดใจมากเพียงใดครับที่พระเจ้าทรงประทานสัจธรรมแห่ง
우리에게 허락하셨다는 그만큼
ชีวิตสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่แก่เรา
대단하고 놀라운 하늘의 천사들도
แม้แต่ทูตสวรรค์ยังปรารถนาจะทำอะไรนะครับพระเจ้าได้ทรง
보기를
ประทานสิ่งที่แม้แต่ทูตสวรรค์ยังปรารถนาจะได้ดูให้แก่พวกเราครับ
모든 것을 내게는 허락해 놓으셨습니다. 하늘나라를 기억하는
พิจารณาข้อเท็จจริงที่ว่าพระเจ้าทรงประทานสัจธรรมนี้แก่เฉพาะคนของพระองค์ที่จะได้รับสวรรค์เป็นมรดก
백성들에게만 다 허락해 놓으셨다.
เท่านั้น
우리가 지금 지키고 있는 안식일,
มีพวกเราเท่านั้นครับที่ถือรักษา
우리만 지킬 수 있는
วันสะบาโตและเทศกาลปัส
유월절,
กา
우리만이 지킬 수 있는 새 언약,
เราเท่านั้นสามารถรักษาพันธสัญญาใหม่ ได้
누가 하지 않는다라고
เพียงเพราะคนอื่นไม่ถือรักษา
우리가 결단코
เราไม่ควร รู้สึกกลัวโดยคิดว่าทุกคนในโลกต่างก็
그런 일에 대해서 세상은
ฉลองวันคริสต์มาส
크리스마스를 지키고 일요일 지키는데
และนมัสการกันในวันอาทิตย์แต่ทำไมเราไม่ฉลองวันเหล่านั้นกันนะ
왜 오늘날 이렇게 안 할까? 두려움에 빠지는 왜냐하면
เหตุผลก็เพราะพระเจ้าทรงประทานสมบัติทุกชนิด
하늘에 하나님께서 온갖 보화와 보물들을
ให้แก่ประชากรแห่งสวรรค์เท่านั้น
백성들에게 다 허락해 놓으셨기 때문에
จุดหมายปลายทางของเส้นทางที่โลกกำลังเดินไปนั้นย่อมต้อง
우리가 지금 가고 있는
แตก ต่างจากทางที่เรากำลังดำเนินอยู่ในขณะ
세상이 가고 있는 길은
นี้
수밖에 없죠. 진행하는 과정이
วิธีการดำเนินก็ต้องต่างกันอย่างแน่นอนครับ
어떻습니까? 다를 수밖에 없습니다. 그래서
วันสะบาโตเป็นทรัพย์
오늘날
สมบัติ
우리가 가지고 있는
เทศกาลปัสกาและพันธสัญญาใหม่
보물이고 유월절도 보물이고
ก็เป็นทรัพย์สมบัติเช่นกัน
새 언약도 보물이고 교회 이름조차도
แม้แต่ชื่อคริสตจักรของเรา ก็ Made in God ชื่อของคริสต
Made in God입니다.
จักรของเราถูกสร้างโดยพระเจ้า
하나님께서 만드신 것이지 사람이 만든 이름은 아니지 않습니까?
ไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมครับ
이런 복된 진리 아래
เนื่องในวันสะบา โตวันนี้
우리가 있다는 것을
ขอเรามั่นใจและ ภูมิใจในความจริงที่ว่า
자부심과 의지를 안식일을 통해서
เราอยู่ในสัจธรรม
많이 감사하고
ที่ท่วมท้นด้วยพระพรนี้ด้วยกันครับ
원리라고 했습니다.
จากสมาเรียและสุดปลายแผ่นดิน
이런 가치 많은 사람들이
โลก คนเหล่านั้นที่ตระหนักถึงสัจธรรมอันมีค่าเช่น
사마리아 땅끝에서
นี้
또 하늘 어머니께로
จะกลับไปหาพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
돌아오는 이런 예언이 성경에 기록되어 있지 않습니까?
เรื่องนี้ถูกพยากรณ์ ไว้ในพระคัมภีร์ไม่ใช่หรือครับ เพราะพวกเขาได้เห็นสัจธรรม
그들이 봤기 때문입니다.
และพวกเขาได้เข้าใจถึงคุณค่าของสัจธรรม
그걸 깨달았기 때문입니다. 오늘
พวกเรามีผลิตภัณฑ์ ที่ Made in God
내가 가지고 있는 Made in God,
และ Made in Heaven
Made in Heaven
ผมขอร้องให้ทุกท่านไม่สูญเสียความภาค
경지를
ภูมิใจ
잊지 마시길 바랍니다.
ในสัจธรรมนี้นะครับ
한 번
ครั้งหนึ่งมีสมาชิกคนหนึ่งพูดกับผมว่า
식구 중에서 한 사람이 자신이
ผมรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าในโลกนี้
세상에 쓸모없는 사람처럼 느껴진다. 다른 사람들은 이런 것도 잘하고 저런 것도 잘하고
เขาบอกว่า คนอื่นเก่งเรื่อง ต่างๆและมีความสามารถหลากหลาย
여러 가지 재주가 다재다능한데
แต่เขาไม่มีความสามารถพิเศษ
자기는 아무런 능력이 없다는 것입니다. 스스로 생각해 볼 때
สมาชิกคนนี้ถือว่าตนเองไร้ค่ามาก
별 쓸모없는 사람처럼 자기 자신이 느껴진다고 하는데
และเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์อันใด เลย เมื่อผมได้ยินเช่นนี้ผมรู้สึกประหลาดใจมากครับ
상담을 들으면서
ผมจึงบอกเขาว่า
절대 그렇게 생각하지
พี่น้องอย่าคิดอย่างนี้เลยจบจนทุกวันนี้
이날까지 하나님께서 만드신
ผมไม่เคยเห็นสิ่งใดที่พระเจ้า
가치 없는 물건을 내가 본 적이 없습니다.
ทรงสร้างไม่มีคุณค่าแม้แต่สิ่งเดียว
우리 인류 인생은 누가 만들었죠?
ใครเป็นผู้สร้างมนุษย์ครับ คำตอบคือพระเจ้า
하나님께서 만드셨습니다.
มนุษยชาติทุกคนต่างก็
인류 인생은 Made in God입니다.
Made in God ไม่มีผู้ใดที่ไร้ค่า
하나님께서
เพราะ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างพวกเขาขึ้นมา
가치 있는 사람이 없습니다.
ผมบอกเขาด้วยว่าถึง
아무것도 안 하고
แม้คุณจะยืนเฉยๆโดยไม่ทำอะไร
가만히 서만 계신다 하더라도
คุณก็ยังเป็นบุคคลที่มีคุณค่า
가치 있는 인간이십니다. 왜 하나님께서 만드셨다는 것에 대해서
คุณไม่เคยคิดเกี่ยว กับเหตุผล ที่พระเจ้า ทรงสร้างคุณหรือครับ
생각을 안 해보셨습니까?
ใน โลกของทูต
Made in God이라고 한다면
สวรรค์สิ่งใดก็ตามที่
천사 세계에서는
Made in God ถือเป็นผลงานชิ้นเอก
가치 있는 거는 최고의 작품이다. 왜 그렇게 생각하시는지
แล้วอะไรทำให้คุณคิดไปเองแบบนี้
그제서야
ขณะที่ผมถามคำถามนี้ดูเหมือนเขาก็เปลี่ยนความ
생각을 바꾸시는 것입니다.
คิดจากนั้นเขาก็ถามว่าถ้าอย่าง
저도 그럼 가치 있는 사람입니까? 내가 이야기하는 것이 아니라 성경이 그걸 증언하고 있지 않느냐.
นั้นผมก็เป็นคนมีค่าหรือเปล่า ครับ ผมตอบว่านี่ไม่ใช่คำพูดของผมแต่พระคัมภีร์เป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่หรือครับ
하나님께서 만드신 분이 아니십니까?
คุณเป็นผลงานที่พระเจ้าทรง
그렇다면 혹시
สร้างไม่ใช่หรือครับ
가치 있는 분이십니까?
ทั้งยังพูดว่า
하나님께서 기뻐하시는
คุณเป็นบุคคลที่มีค่ามาก
가치 있는 분이라면
เหตุใดท่านจึงไม่พยายามทำงาน
인류를 위해서, 온 세상을 위해서
อันมีค่าที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยเพื่อความรอด ของมนุษยชาติและเพื่อประโยชน์ของโลกทั้งใบ
이렇게 해서 이제 그 이후로 열심히 기도도 하고 전도도 하시고
ล่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็เริ่มหมั่น เพียรในการอธิษฐานและการประกาศ
좋은 어떤 믿음의 그 모습을 가졌다는 걸 보게 됩니다.
และสร้าง ความเชื่อที่ดีครับ ทุกท่านครับ
여러분,
พวกเราทั้งหลายต่างก็มีค่ามากที่สุด
그래서
เพราะ
가치는
Made in God
Made in God입니다. 아니, 나는
บางคนอาจคิดว่าฉันสอนพระคัมภีร์ไม่
복음 전도사님하고
เก่งเท่ามิชชันนารีคนอื่นๆ
성경 공부를 잘 못 가르친다.
ทำไมฉันเป็น คนแบบนี้
나는 연령대인데 나는 왜 이래?
ทุกท่านโปรดอย่าคิดไปเช่นนี้นะครับ
이렇게 생각하지 마시고
ท่านทั้งหลายต่างก็เป็นบุคคลที่มีค่าหมดทุก
가치 있는 분들입니다.
คน
그러나 가치 있는 일에
แต่เราแต่ละคนแค่มีบทบาทที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
역할이 이제 다를 뿐이죠. 그렇죠? 예.
ตาม1โครินธ์บทที่ 12 เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์
고린도전서 12장의 말씀을 보면 하나님께서는
คือสร้างมนุษย์ในสัจธรรมของเรา
창조하실 때 우리 진리 안에서
พระองค์ทรงให้แต่ละคนมี หน้าที่ที่ต่างกัน
어떤 사람은 머리의 역할,
บางคนรับหน้าที่เป็นหัว
눈의 역할,
บางคนรับหน้าที่เป็น ตา
어떤 사람은
บางก็รับหน้าที่เป็น
손의 역할, 어떤 사람은 발의 역할,
มือ และบางก็รับหน้าที่เป็นเท้า
다 그 역할이 다를 뿐이지
ทุกคนมีบทบาทที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ดีแต่ละคนล้วนแล้วมีคุณค่าทั้งสิ้นครับ
사람
หาก เราบรรลุบทบาทหน้าที่อันมีค่าของเรา
각자의 가치 있는 역할을
เมื่อเรากลับ สู่อาณาจักรสวรรค์
천국 고향으로 돌아갔을 때
พระเจ้าจะอวยพระพร
참으로 잘했다
และชมเชยเราทุกวันเรื่อยไป
칭찬하시는 일이
โดยตรัสว่า
날마다 참
ทำได้ดี มาก
것입니다.
พระเจ้าทรงสร้าง
하나님께서는
มนุษย์ให้มีค่า
인류 인생을 가치 있게 만드셨기 때문에
เพราะ ฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
오늘 이 시간부터라도
จงภูมิใจในตัวเองเถิดนะครับ
한번 가져주십시오. 나는
บางคนพูดว่า
내 집 한 칸 없는데
ฉันไม่มีแม้แต่บ้านของตัวเอง
나는
ทุกคนต่างก็มีรถยนต์กันหมด
다른 사람들 자동차 하나 없이
ยกเว้นฉัน
이날까지 사는데
ทุกท่านครับเราไม่ควร ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งมีค่า
가치 있는 그런 이 땅의 가치는
คุณค่าของสิ่งบนโลกนี้
잠시 있다가
จะหายไปในเวลาไม่ช้าก็เร็ว
그러나 하늘의 가치는
ทว่าคุณค่าของสิ่งฝ่ายสวรรค์ล่ะครับ
어떻습니까?
มีเขียนไว้ไม่ใช่หรือครับว่า
영원하고 영원하고
คุณค่านั้นจะมั่นคงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
영원하게 그 중에서도
ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้น
하늘의 천사들조차도
ทุกท่านเป็นบุคคลที่แม้แต่ ทูตสวรรค์ยังรู้สึก
부러워하는 존재가 이 자리에 계신 여러분들입니다.
อิจฉา ดังนั้น
그래서
เมื่อไรก็ตามที่ท่านรู้สึกลังเลเล็กน้อยหรือท้อใจ
주춤거리는 이제 올 때마다
ก็โปรดคิดว่าฉันเป็นบุคคลที่ Made in God
Made in God인데 지금
ควรหรือที่เราจะจมปลักอยู่กับความคิดแบบนั้น
생각에 빠졌습니까?
ท่านเป็นผลงานชิ้นยอดเยี่ยมที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า
하나님께서 만드신 최고의 어떤 가치 있는
จึงควรถูกนำไปใช้ใน
일에 쓰임 받아야
การงานที่มีคุณค่า
자신을
จงย้อนพิจารณาดูตัว เองและคิดถึงความจริงที่ว่า
Made in God이라는 이 내용을 한번 생각해 보시죠.
ท่าน Made in God นะครับ ตั้งแต่เวลานี้
그렇다면
อย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นใน
이제 오늘 이 순간부터라도 자신을 세상 사람들의 다른 것과 이렇게 비교하지 마시고
โลก เราทุกคนเป็นสมบัติ แห่งสวรรค์อันมีค่าอย่างประเสริฐ
하나님께서 만드신
ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างด้วยพระองค์เอง
가치 보물이기 때문에
ดังนั้นเราจึงควรถูกนำไปใช้ในการทำงานอันล้ำ
하나님께서 기뻐하시고 즐거운 일에
ค่าที่พระเจ้าทรงพอพระทัยให้ได้สิ้นทุกคนครับ
사용될 수 있는 여러분 꼭 되셔야 예레미야 31장
ขอเราไปพิจารณาดูในเยเรมีบทที่31ครับ ท่ามกลางประชากร
8천억이나 되는 이 인류의 인생 가운데 더 가치 있게
8,000 ล้านคน พระเจ้าได้ขัดเกลาคนเหล่านี้เพื่อให้พวกเขามีค่า
좀 더 다듬은
มากขึ้น
사람들의 무리가 있죠.
เยเรมีบทที่
예레미야서 31장 31절
31ข้อที่ 31ครับ บทที่ 31ข้อ
31장 31절의 말씀 보시면
ที่ 31 กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่า
나 여호와가 말하노라
ดูเถิด
보라 날이 임하리니
วันเวลาจะมาถึง
내가 이스라엘 집과 유다 집
ซึ่งเรา จะ ทำอะไรครับ
뭘 세운다고요?
ทำพันธสัญญาใหม่กับประชาอิสราเอลและประชายูดาห์
새 언약을 세우리라 하였습니다. 우리 인생은 하나님께서 창조하신
มนุษยชาติคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า
Made in God입니다.
คือ Made in God พันธสัญญาใหม่
천사 세계에서
ทำให้สิ่งมีชีวิต
가장 어택되고 가치 있는 존재들을
ที่มีค่าที่สุดในโลกของทูตสวรรค์
가치롭게 해놓으신
มีค่ามากยิ่ง ขึ้น
새 언약입니다.
ข้อที่ 32 ครับ
32절
ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเรา
나 여호와가 말하노라 이 언약을 내가 그들의 열조의 사로잡고
ได้กระทำกับ บรรพบุรุษของเขาทั้งหลายเมื่อเราจูงมือเขาเพื่อนำเขาออกมาจากแผ่นดิน
애굽 땅에서 인도하여 내놓은 날에
อียิปต์เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งเขาผิด
세운 것과 같지 아니하리라. 내가 그들의 남편이 되었으나
ถึงแม้ว่าเราได้เป็นสามีของเขาพ
그들이 내 언약을 파하였느니라.
ระเจ้าตรัสดังนี้แหละ แต่นี่จะเป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับประชาอิสราเอล
나 여호와가 말하노라 그러나 그날에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니라.
ภายหลัง สมัยนั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละเราจะบรรจุพระธรรมไว้ในเขาทั้งหลาย
내가 나의 법을
และเราจะ จารึกมันไว้บนดวงใจของเขาทั้งหลาย
그들의 속에 두고 그 마음에 기록하여.
พระธรรมก็ต้อง
법도
Made in God ด้วยครับ
Made in
กฎหมายที่พระเจ้าทรงสร้าง
하나님께서 만드신
พระธรรมหรือกฎหมายนี้เ
이 법은
หนือกว่ากฎหมายอื่นใดในโลก
지상에 있는 그 어떤 법보다도 우월하고
และจะนำ เราไปสู่
영원한 생명의 법이라고 말할 수 있는 것입니다.
ชีวิตนิรันดร์
이 법이 무슨 법이죠?
กฎหมายนี้ คืออะไรครับ เป็นกฎแห่ง พันธสัญญาใหม่ที่ปรากฏอยู่ในข้อที่ 31ครับ
31절에 나오는 새 언약의 법입니다. 이 새 언약의 법은
พระเจ้าทรงเรียกกฎแห่งพันธสัญญาใหม่นี้ว่า
하나님께서
กฎของเรา
나의 법이라고 이렇게 칭하고 계십니다.
ดังนั้น
그렇다면
ในบรรดากฎหมายทั้งหมด
법 중에도 이 법이야말로
กฎหมายนี้สูงส่งที่สุด
가장
มีคุณภาพและมีคุณค่ามากที่สุด
가치 있고
ทั้งยังมีองค์ประกอบที่แม้แต่ทูตสวรรค์
정말 살펴보기로
ยังปรารถนาที่จะได้ดู
원하는 그러한
ใช่หรือไม่ ครับ
요소들을 담고 있는 법 아니겠습니까? 내가 나의 법을 그들의 속에 두고
และเราจะ จารึก มันไว้บนดวงใจของเขาทั้งหลาย
그 마음에 기록하여
และเราจะเป็นอะไรครับ
나는 그들의 무엇이 된다고요?
พระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นอะไรครับ
하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라고 했습니다.
ประชากรของเรา ท่ามกลางมวลมนุษยชาติที่พระเจ้าทรงสร้างไว้บนแผ่นดินโลก
인류 하나님께서 한 번 더
มีประชากรของพระเจ้า
정리하시고
ที่ทรงขัดเกลา
정리하신 그 백성들이 있다고 했습니다.
และเลือกสรร ไว้ แก่ผู้ที่อยู่ในกฎแห่งพันธสัญญาใหม่คือกฎหมายของพระเจ้าพระเจ้าตรัส
하나님의 법인 새 언약 안에 있는 사람들은
ว่าเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าและพวกเจ้าจะเป็นประชากรของเรา
나는 그들의 하나님이 될 것이고 그들은 내 백성이 될 것이다. 천국의 영적인
พวกเขาได้รับการอนุมัติจากพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างสมบัติ
법을 창조하신 하나님께서
ฝ่ายวิญญาณแห่งสวรรค์ครับ
허용해 주신 그들이 있습니다.
이 세상 속에서는
ในโลกฝ่ายเนื้อหนัง ผู้คนพูด กันว่า
어느 집안은 재산이 방대하고 어느 집은
ครอบครัวนี้มี ทรัพย์สินมากมายและครอบครัวนั้นมีการศึกษาสูง
학식이 얼마큼 높고 이런 걸 가지고 삶의
ผู้คนมัก วัดมาตรฐานคุณภาพของชีวิตด้วยสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งฝ่าย
측정하고 있습니다만
สวรรค์นั้นมิเป็นเช่นนั้นเลย
천국에서는 그렇지 않습니다.
ในสวรรค์จะดูว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนี่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้สร้างหรือเปล่า
무엇이든지 하나님께로 만드신다. 하나님께서 만드셨다. 하나님께서 인정해 주신
ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าหรือไม่
이게 가장
นี่คือทรัพย์สมบัติที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
어떻게 보면 보물이 되겠습니다. 근데 우리는 보니까
ฝ่ายเรา มีวันสะบาโตและเทศกาลปัสกา
유월절도
ซึ่งได้รับการยอมรับจากพระเจ้า
하나님께서 인정하신 것을 가지고 있습니다.
ด้วยเหตุ นี้
세상 그 어떤 것도 부럽지 않습니다.
เราจึงไม่รู้สึกอิจฉาสิ่งใดในโลกเลย
왜냐하면 우리가 가야 될 영원한 천국
เราอยู่ในสัจธรรม ซึ่งพระเจ้าทรงรับรองไว้
하나님께서 보증하신
ในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
그 진리 안에
จุดหมายปลาย ทางที่เราจะต้องไป
여러분이 지금 있기 때문에
เรารู้สึกขอบพระคุณมากเพียงใดครับ
참 감사한 일입니다.
โดยผ่านวันสะบาโตนี้ขอเราถวายพระเกียรติความ
오늘 이 안식일을 통해서 천년 천국을 창조하신
ขอบพระคุณและพระสิริแด่พระเจ้าเอโลฮิม
엘로힘 하나님, 하는
ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินและสรรพสิ่งทั้งปวงด้วย
또 감사하고
ใจจริงครับ
존경을 드리는 여러분이 되어야 되겠습니다.
นอกจากนี้เมื่อใด ก็ตามที่ท่านเผชิญกับความยากลำบากและการทดลองใดๆโปรด
그리고 여러분들 가운데 어떤 어려움이나 시험을 오게 된다면
คิดถึงสิ่งที่ผมได้บอกทุก
그럴 때마다
ท่านในวันนี้
생각해 보십시오.
พระเจ้าทรงประทานสัจธรรมที่ดีที่สุดและ
신께서 최상의
ทรัพย์สมบัติ
최고의 보물을 우리에게 주셨기 때문에
ที่ประเสริฐที่สุดแก่เรา
우리가 정신 차려야 됩니다.
ดังนั้น เราจึงต้องตื่นให้ได้ครับ
어린 동화에 나오는
ทุกท่านรู้จักนิทานเด็ก เรื่อง
미운 오리 새끼
ลูกเป็ดขี้เหร่
여러분들 잘 알고 계시죠?
กันดีใช่ไหมครับ แท้ที่จริงแล้วตัว ละครหลักเป็นหงส์
원래
แต่มันกลับ
오리인 줄 알고 새끼였습니다.
เติบโตพร้อมกับเจ้าเป็ดทั้งหลาย
동화 속에 나오는 내용은
ในนิทานนั้นเจ้าหงส์ น้อยเกิดในฝูงเป็ด
백조라는 새가 오리라는 이 새굴 속에 태어나서
มันจึง เติบโตพร้อมกับพวกเป็ดโดยคิดว่าตัวเองก็เป็นเป็ด
오리인 줄 알고 살고 있어요.
อย่างไรก็ดีมัน ไม่ใช่เป็ดแต่อย่าง
절대 오리가 아니고 백조인데 말이죠.
ใด ที่จริงแล้วมันเป็นหงส์ครับ
나중에 이제 자기의
ต่อมาในตอนท้ายเรื่องมันได้ตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงจน
정체성을 본질을 찾아서 백조의
ได้และเข้าร่วมในฝูงหงส์
참가하게 됩니다.
เราต้องไม่ละทิ้งชีวิต
하나님께서 주신
อัน ประเสริฐและมีคุณค่าที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เราโดยเด็ดขาดนะ
가치 있고 보배로운 절대 여러분도 저도
ครับ
포기하시면 안 됩니다.
แทนที่จะยอมแพ้
다시
เราต้อง ยึดมั่นในชีวิตนี้
굳게 잡아서 영원한 천국까지
จนกว่าเราจะ ไปถึงอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
이룰 수 있는 우리가 되어야 되겠죠.
โดยผ่านหนังสือเยเรมีย์บทที่
우리가 지금 가지고 있는 것 중에
31 พระเจ้าไม่ได้ตรัส ให้เราทราบหรือครับว่า
언약이라는 것이 하나님께서 얼마나
สัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่ที่เรามีอยู่นั้น
동화 중에 동화인가를
เป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดา
오늘 예레미야 31장을 통해서 알려주고 계시지 않습니까?
สมบัติทั้งหมด ตรัสว่า
많은 그들의 하나님이
เราเป็นพระ เจ้าของพวกเจ้าไม่ใช่พระเจ้าของผู้อื่น
다른 이들의 하나님이
แต่เป็นพระเจ้าของพวกเจ้าและพวกเจ้าเป็นประชากรของเรา
그들의 하나님, 그들은 내 백성.
มีความแตกต่างอย่างมากระหว่าง
새 언약을
ผู้ที่มีพันธสัญญาใหม่
갖고 있는 사람과 갖고 있지 않은 사람.
กับผู้ที่ไม่มี ลองเปรียบเทียบคริส
세상 교회와 우리 하나님의 교회
ตจักรบนโลก กับคริสตจักรของพระเจ้าดูนะครับคริสตจักรใดกัน
한번 비교해 보세요. 어디가
มีของที่ มีฉลากติดอยู่ว่า
Made in God이라는 제품을 지금
Made in God
가지고 있는지
คริสตจักรใดกัน ดำเนินชีวิตตามพระ
어느 교회 어떻게 살고 있는지
ประสงค์แห่งสัจธรรมผมหวังว่าทุกท่านและรวมทั้งผมด้วยจะสามารถ
이걸 한번 비교해 보시는 여러분과 저가 되시길 바랍니다.
แยกแยะเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน ขอเรามาพิจารณาพระวจนะในอิสยาห์บทที่
이사야서 33장 20절의 말씀을 보겠습니다.
33 ข้อที่ 20 ด้วยกัน อิสยาห์บทที่ 33 ข้อที่
이사야 33장 20절입니다.
20 ครับ จงมองที่ไหนครับ
절기 지키는 뭘 보라고요?
จงมองซีโยน
시온성을 보라.
เมืองแห่งเทศกาลของ เรา
외문에 강한 처소된
ตาของท่านจะเห็นเยรูซาเล็มเป็นที่อยู่ที่สงบ
예루살렘을 볼 테니 그것은
เป็นเต็นท์ ที่ไม่ต้องขนย้ายหลักหมุดเต็นท์จะไม่รู้จักถอนขึ้น
옮겨지지 아니할 장막이라. 그 말뚝이 영영이 굽히지 아니할 것이요 그 줄이 하나도 끊치지 아니하리라.
เชือกผูกก็ไม่รู้จักขาด แต่นั่น สถานที่แห่งนั้นคือที่ไหนครับ
여호와께서는 거기서
ที่ซีโยนนั้น
바로 어디입니까?
พระเจ้าจะทรงอยู่กับเราด้วยความโออา
시온에서 위엄으로
ตระการ
우리와 함께 계실 것이다 하고 했습니다.
พระเจ้าทรงรวบรวมประชากรของพระองค์ไว้
하나님께서 함께 계시는 그곳으로
ในสถานที่ซึ่งพระองค์ประทับอยู่
하나님께서 전부 모으시는데
อ่านต่อด้วยกัน ครับ
계속 보도록 합니다.
ในที่ที่มีแม่น้ำและ
그것은 마치 노지라는 배나
ลำธารกว้าง
큰 배가 달리지 못할
ที่ ไม่มีเรือกรรเชียงใหญ่แล่นไป
넓은 하수나
ที่ไม่มีเรืองามโอ
강이 풀림 같을 것이니.
อาผ่านไปข้อที่ 22 ครับ
22절입니다.
เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้
대저 여호와는 우리의 재판장이시요
พิพากษาของเรา พระเจ้าทรงเป็นผู้ ครอบครองของเรา
여호와는 우리에게 율법을 세우신 자시요
พระเจ้าทรงเป็นบรมมหากษัตริย์ของเรา
여호와는 우리의 왕이시니
พระองค์จะทรง
우리를 어떻게 한다고요?
ทำอะไรครับ ช่วยเราให้รอด
구원하신다 하고요.
ในข้อนี้คนเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ในซีโยนถูก
여기서 시온에 거하는 백성을
เรียกว่า
우리라고 표현하고 있죠.
เราครับข้อที่ 23 ครับ
23절입니다.
สายโยงของเจ้าห้อยหย่อนมันจะยึดเสาให้แน่นไม่ได้ห
너희의 법도줄이 풀려있고 돛대를 튼튼히 하지 못하였고
รือยึดใบให้กางไม่ได้
깃을 달지 못하였나니라.
และเขาจะแบ่ง เหยื่อของที่ริบ
때가 되면 많은 재물을 탈취하여 나누리니
ได้เป็นอันมากนั้น แม้คนง่อย ก็จะเอาเหยื่อ
병든 자도 그 재물을 취할 것이며
ได้ ไม่มีชาวเมืองคนใดจะกล่าวว่า
그 거민은 내가 병들었노라 하지 아니하리라.
ข้าป่วย อยู่ ป ระชาชนผู้อาศัยอยู่ที่นั่น
거기 거하는 백성들이
จะได้รับอะไรครับ
뭘 받는다고 했습니까?
จะได้รับอภัยความบาปผิดของเขา
죄 사함을 받는다.
แก่ผู้คนที่อยู่ในซีโยนพระเจ้า ตรัสว่าบาปของพวกเขาจะได้รับอภัย
시온에 거하는 백성들에게
ผลงานชิ้นเอกของ
하나님께서
พระเจ้าที่มีคุณค่ามากที่สุดคือมนุษย์
가장 가치 있게 창조하신 작품인 인류 인생들,
และแม้แต่ในมวลมนุษยชาติพระเจ้าก็ยังทรงแยกแยะพวกเขา
그 인류 인생들 가운데서 참으로 하나님께서 가리고
ออกเป็นสองกลุ่ม ต่อคนกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพันธสัญญาใหม่
하나님께서 창조하신 새 언약 안에 있는
ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น
그 백성들에게
พระองค์ตรัสว่า
하나님께서는
เราจะ เป็นพระเจ้าของ
나는 너희 하나님이 될 것이다.
พวกเจ้าและพวก เจ้าจะเป็นประชากรของเรา
그들은 내 백성이 될 것이라고
ทั้งยังตรัสว่าพระองค์จะรวบรวมพวกเขาทั้งหลายที่ซีโยนเมืองแห่งเทศกาลของพระเจ้า
일러주시면서 그들을 절기지키는 시온으로 전부 모으십니다.
พระเจ้าจะทรงประทานการอภัยโทษบาปแก่พวกเขา
그들에게 영원한 죄 사함을 허락하시고
และทรงทำให้พวกเขากลายเป็นสิ่ง
하나님께서 만드시고자 하시는
มีชีวิตนิรันดร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด
가장 완벽한
ที่พระองค์ปรารถนา
영원한 생명을 부여하시는 것입니다.
ขอเรามาดูเยเรมีย์บทที่ 4ข้อที่
예레미야서 4장
5 ด้วยกัน
5절을 보도록 합니다.
บทที่ 4 ข้อที่ 5 กล่าวว่า
4장 5절의 말씀 보시면
จงประกาศ ในยูดาห์และโฆษณาในกรุง
너희는 유다에 선포하며
เยรูซาเล็มว่า
예루살렘에 공고하여 이르기를
จงเป่าเขาสัตว์ไปทั่วแผ่นดิน
이 땅에서 나팔을 불어라 하며
จงร้องประกาศดังๆว่า
또 크게 외쳐 이르기를
มารวมกันเถิด ให้เรา เข้าไปในบรรดาเมืองที่มีป้อม
너희는 모이라. 우리가 견고한 성으로 들어가자.
จงยกธงขึ้นไปสู่ที่ไหนครับจงยกธงขึ้นสู่ซีโยนจงรีบหนีไปให้ปลอดภัย
어디를 향한다고요? 시온을 향하여 기호를 세우고
อย่ารออยู่เพราะเรานำความร้ายมาจากทิศ
도피를 지치라
เหนือ
하고 있습니다.
พระเจ้าทรงรวบรวมคนของพระองค์ไว้
하나님 백성들은 전부
ที่ไหนครับ
어디로 다 하나님께서 모으고 계십니까?
เช่นนั้นแล้ว
그럼 이 시온은
ซีโยนถูกสถาปนาขึ้นโดยความสามารถของผู้
누구의 솜씨로서
ใดครับ
창조된 것입니까?
ตามสดุดีบทที่
시편 102편
102 ข้อที่ 16 พระเจ้าทรงสร้างอะไรขึ้นครับ
15절을 보면 하나님께서 무엇을 세우셨다고요?
มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าทรงสร้างซีโยน
시온을
ขึ้น
건축하셨다라고 이렇게 나오고 있습니다.
ซีโยนก็เป็นผลงานของพระเจ้าอีกด้วยครับ
역시 시온도 하나님의 작품입니다.
พระเจ้าจะทรงรวบรวมมนุษยชาติที่พระองค์ทรงสร้างที่ซีโยน
하나님께서 세우신 그곳에 하나님께서
สถานที่ซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาขึ้นเอง
창조한 인류의 새 언약
ทรงทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน
진리로 말미암아 하나가 되기 위해서
โดยสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่
죄사함을 하시고
และพระเจ้าจะทรงประทานการอภัย
영생을
บาป
하나님 백성이 되기 위해서
และชีวิตนิรันดร์แก่พวกเขาเพื่อพวกเขาจะได้เป็นประชากรของพระเจ้า
이 시온으로 인도하여 모으신다고 했습니다.
ขอให้เรามาดูกันว่าอะไรจะถูกมอบให้แก่สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ที่พระเจ้าจะ
그 시온에서 하나님께서 만드실 완성품들에게는 뭐가 주어지는지 보도록 하겠습니다.
ทรงสร้างขึ้นในซีโยน สดุดีบทที่133ครับ สดุดีบทที่133ข้อที่1กล่าวว่า
시편 133편 1절입니다.
ดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการ
형제가 연합하여 동거함이
ดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด
어찌 그리 선하고 아름다운지 머리에 있는 포도의 기름이
เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ
수염 곧
ไหลอาบลง มาบนหนวดเคราบนหนวดเคราของอา
아론의 수염에 흘러 그 옷깃까지 내려가고
โรนไหลอาบลงมาบนคอ เสื้อของท่านเหมือน
헐몬의 이슬이
น้ำค้างของภูเขาโฮโมนซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยนเพราะว่าพระเจ้าทรงบังคับ
시온의 산들에 내리고 거기서 즉 시온에서
บัญชาอะไรครับพระพรที่นั่น
여호와께서 뭘 명하셨다고요? 복을 명하시나니
คืออะไรครับคือ ชีวิตจำเริญ
무슨 복을 주신다고 했습니까?
เป็นนิจ
자, 이렇게 영생이라는
คนเหล่านี้ที่ได้รับแม้กระทั่งพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ที่พระเจ้าทรงปรารถนา
복까지 허락한 이 무리들이 하나님께서 완성체가 되는 것입니다.
นี่คือการเสร็จสิ้นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้า
하나님의 작품의 끝이라고 볼 수가 있겠습니다.
พระองค์ทรงมอบสิ่งใด แก่เราเพื่อประทานชีวิตนิรันดร์แก่เราครับ
영생을 주시기 위해서 우리에게 뭘 허락했습니까?
คำตอบคือพันธสัญญา
새 언약을 주셨지요.
ใหม่ครับ เกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่
자, 우리 새 언약에 대해서
ขอเรามาดูในลูกาบทที่
누가복음
22 ด้วยกัน
22장 한번 열어보도록 합시다.
ในลูกาบทที่
누가복음 22장 7절의 말씀 보시면
22 ข้อที่ 7 มีกล่าวไว้ว่า พอถึงวัน กินขนมปังไร้เชื้อ
유월절 양을 잡아 무교절일이 이른지라
เมื่อเขาต้องฆ่าลูก แกะสำหรับปัสกา
예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대
พระองค์จึงทรงใช้เปโตรและยอห์นไป สั่งเขาว่าจงไปจัดเตรียมปัสกาให้เราทั้งหลาย
우리를 위하여 유월절을 예비하여
กิน
저희로 먹게 하라 하였습니다.
ให้เราพิจารณาดูว่าพระองค์ทรงถือรักษาปัสกาอย่างไร
유월절 참석하는 장면을
ข้อ ที่ 19 ครับ
19절로 넘어가 보도록
พระองค์ ทรงหยิบขนมปัง
또 떡을 가져 사례하시고
โมทนาพระคุณ
유월절 예식이 진행되는 모습입니다.
นี่คือฉากที่เทศกาลปัสกากำลังถูก เฉลิมฉลองครับ
떡을 가져 사례하시고
ทรงหยิบ ขนมปังโมทนาพระคุณแล้ว
떼어 저희에게 주시고 가라사대
หักส่งให้แก่เขา
이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이니
ทั้งหลายตรัสว่านี่เป็นกายของ เราซึ่งได้ให้สำหรับท่านทั้ง
너희가 이를 행하여 나를 기념하라 하시고
หลาย จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา
저녁 먹은 후에
เมื่อรับประทานแล้วจึงทรงหยิบอะไรครับ
뭘 했습니까? 잔도 했습니다.
หยิบถ้วย
잔 안에는 뭐가 담겨 있습니까?
มีอะไรอยู่ในถ้วยครับ พระองค์ทรงหยิบถ้วยที่มีเหล้าองุ่นปัสกากระทำเหมือนกันตรัส
유월절의 포도주가 담긴 그 잔을 가지시고 말씀하시되
ว่า
이와 같이 하여 가라사대
ถ้วยนี้ซึ่งเทออกเพื่อท่านทั้งหลาย
이 잔은 너희를 부으는
เป็นคำสัญญาอะไรครับ
무슨 언약이라고 했습니까?
เป็นคำสัญญาใหม่
새 언약이 곧
โดยโลหิตของเรา
너희를 위하여 붓는 것이라고 했습니다.
โดยผ่าน ขนมปังปัสกาและเหล้าองุ่นปัสกา
유월절의 떡과 유월절의 포도주에서
พ
새 언약의 진리를 세우시고
ระ เจ้าทรงสถาปนาสัจธรรม แห่งพันธสัญญาใหม่
우리 인류의 세계에 주시고 나서 그 마지막
และผลลัพธ์ สุดท้ายที่ทรงใคร่จะประทานแก่มนุษยชาติคืออะไร
결정서가 무엇입니까?
เรามาดูในยอห์น บทที่ 6 ข้อที่
요한복음 6장
54 ด้วย กันครับ
54절의 말씀 함께 보겠습니다.
อ่านตั้งแต่ ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่
요한복음 6장
53 นะครับ
53절부터 좀 당겨보겠습니다.
พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니
ถ้าท่านไม่กิน เนื้อและไม่ดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์
인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면
ท่านก็ ไม่มีอะไร ครับ
너희 속에 뭐이 없다고요?
ไม่มีชีวิตใน ตัวท่าน
생명이 없나니
ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는
ก็มีอะไรครับ
뭘 갖는다고 했습니까?
ก็มีชีวิตนิ รันดร์
영생을 가졌고
และเราจะให้ ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย
마지막 날에 내가 다시 살리겠다고 했습니다.
ในมัทธิวบทที่ 26 มาระโกบทที่
마태복음 26장, 마가복음 14장,
14 และลูกาบทที่ 22 มีกล่าวถึงขนมปัง
누가복음 22장 분명하게
ปัสกาและเหล้าองุ่น
기록되어 있습니다.
ปัสกา
유월절의 떡과 유월절의 포도주를
พระเยซูตรัสสอนว่า
예수께서는 이것은 내
นี่คือเนื้อของเรา
이것은 내 피를
นี่คือโลหิตของ เรา
알려주고 계십니다. 내 살을 먹고 내 피를
มีทั้งผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของพระองค์
마시는 사람과
และผู้ที่ไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของ
살을 먹지 아니하고 피를 마시지 않는 사람,
พระองค์ กล่าวคือ
즉 새 언약
พระเจ้า ทรงแยกผู้ที่อยู่ในสัจธรรม
진리 안에 있는 사람과 있지 아니하는 사람을
แห่งพันธสัญญาใหม่
분명히
ออกจากผู้ที่ไม่ได้อยู่อย่างชัดเจนแก่ผู้ที่อยู่ในสัจธรรมพระองค์จะทรงประทานผลสุดท้ายของพระราชกิจของพระองค์คือชีวิตนิรันดร์
구분하셔서 하나님께서 영생이라는 핵심 그 결정을 오셨습니다. 그 새 언약 유월절 진리
ใครคือผู้ที่อยู่ในสัจธรรมว่าด้วยเรื่องเทศกาลปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ครับบรรดาบุตรของซิโยนคือทุกท่านที่
그 백성들이 누구십니까? 이스라엘에 계신 분들이 우리 모두 시온의 자녀들 아닙니까?
อยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือครับ
예.
ในหนังสือปฐมกาลบทที่
하나님께서
1 พระเจ้าตรัส
창세기 1장에
ว่า
우리가 여기에 형상대로
ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา
사람을 만들자라고 하셨습니다.
เช่นนี้
하나님께서 만드신 인간들이
พระเจ้าทรงสร้างมนุษยชาติทุกคน
인류 인생입니다.
เพียงแค่ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงสร้างเรา
하나님께서 만드셨다는 사실만 하더라도
ก็พิสูจน์ว่าไม่มี
그 이상의 작품이 나올 수가 없습니다.
อะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว
그런데 거기에다가
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงอนุญาตอะไรอีกครับ
가지고 있나? 새 언약의
พระองค์ทรงเพิ่มสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่ครับ
진리를
นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
존재들하고는 차이가 나요. 거기다가 또
พระองค์ทรงเพิ่มอะไรอีกครับ
뭘 추가시킵니까?
พระองค์ยังทรงเพิ่มเนื้อและโลหิตของพระเยซูคริสต์ด้วยครับ
피를 그 속에 또 혼합을 시켰습니다.
พระองค์ทรงสร้างอะไรผ่านกระบวนการทั้งหมดนี้
뭘 만들어냅니까? 영생할 수 있는
พระองค์ทรงสร้างผู้ที่สามารถมี
말 그대로 불멸의 어떤 존재죠.
ชีวิตอยู่ได้ตลอดไปคือผู้ที่เป็น อมตะครับ
영생이라는 것은
ชีวิตนิรันดร์หมายถึงความเป็น
다른 단어로 표현한다면
อมตะ
불멸이라는 것입니다. 절대
สวรรค์เป็นสถานที่ที่ไม่มีความตาย
죽음이 없는 세계.
พระเจ้าจะทรงทำอะไรครับหลังจากนำพวกเขาไปสู่สภาพความเป็นอมตะ
이런 어떤 상태까지 인도해 주셔서
เช่นนี้
그들을 어떻게 하십니까?
พระองค์จะทรงตั้งพวกเขาให้เป็นปุโรหิตหลวงในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
영원한 천국의 왕 같은 제사장으로 세우신다고 했습니다.
เมื่อเราดูพระ คัมภีร์
바라보게 되면
ทั้งหมดก็เหมือนความฝัน
정말 같습니다.
ฉันถูกสร้างขึ้นในพระเจ้าคือ
영원한 Made in God이다.
Made in God
세상 그 어떤 사람보다도
ฉันจึงมีค่ามากกว่าใครในโลก
가치 있는 존재다 말이야.
พระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุด
그게 더 뛰어난 하나님께서 탄생하시게 오셨습니다.
ของโลกนี้ ขณะที่ทำงาน
그 일을 하다
บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีกำแพง
벽이라는 것이
ขวางกั้นไม่ให้ก้าว ไปข้างหน้า
느껴질 때가 있습니다.
เมื่อใดก็ตามที่เรา พบกำแพง
벽을 보았을 때
เราต้องเงยหน้าขึ้นไม่ใช่มองไปข้างหน้า
뛸 것이 아니고
เท่านั้น
위로 쳐다봅니다.
พอเราเงยหน้าขึ้นมองเราจะพบคำว่า
위로 쳐다보니까 뭐라고 적혀 있냐?
Made in God
Made in God이라고 되어 있습니다.
ทันใดนั้นเราจะตระหนักว่าใช่
내가 왜 이 사실을
ทำไมฉันถึงลืมความจริงนี้เสีย ครั้นเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี
하나님께서 창조하신
คุณค่าซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้น
가치 있는 존재라고 한다면 가치 있는 일을 해야 됩니다.
เราจึงต้องทำงานที่มีค่า เราต้องประกาศหนทางแห่งความรอดและทางแห่งชีวิตแก่มวลมนุษยชาติที่ต้องไปสู่ความตาย
영원히 죽지 않는 인류 인생들에게 구원의 길, 삶의 길을 전할 수 있는
นี่คือหนทางอันมีค่ามากที่สุดใน
예수님께서도
ชีวิต
가장 가치 있는 길이 그 길이기 때문에
ด้วยเหตุนี้ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์
마지막으로 하늘에 올라가시면서 부탁한 것이 무엇이었습니까?
พระองค์ทรงขอเรื่องใดเป็นคำขอ สุดท้ายครับ
너희는 가서 모든
เจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้
제자를
เป็นสาวกของเรา
아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 주고
ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา
너희는
พระบุตร
내가 너희에게 분부한 모든 것을
และพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้
가르치고 모든 것을 지키도록 그렇게 하라고 했습니다.
นี่เป็นคำขอสุดท้าย ของพระองค์ครับ
이게 이제 마지막 부탁입니다.
หลังจากนั้น
그렇게 하시고
พระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์
하늘의 성전에 올리우셨거든요.
ทุกวันนี้เนื่องจากเหตุการณ์สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
세상에는 기상이변으로 인류를 통해서 지구 자체를 불타는 지구, 붉은 지구
ผู้คนจึง เรียกโลกผ่านสื่อต่างๆว่า
이런 표현을 지금
โลกกำลังลุกไหม้ โลกสีแดง
많이 사용하고 있습니다.
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
기후변화로 말미암아서 인류의 그 미래가
บรรดานักวิทยาศาสตร์กำลังส่งสัญญาณเตือนว่า
많이 남겨놨다라고 하는 이런 경고음을 과학자들이 지금
อนาคตของมนุษยชาติกำลังจะถึงที่สิ้นสุด ในอีกไม่ช้า
그런 것뿐만 아니고
ไม่ได้มีเพียงเท่านี้
우크라이나나 러시아의 전쟁,
สงครามระหว่างยูเครนและรัสเซีย
그로 말미암아
ความยากลำบากทางเศรษฐกิจ
발생되는 갖가지 경제적인 어려움,
ต่างๆ ที่เกิดจากสงคราม และค่าครองชีพที่สูงขึ้น
장기간의 어려움으로 말미암아서
เ นื่องจากผลกระทบของโควิด
치솟는 물가,
-19 ที่ยืดเยื้อ
각각의 일들을 바라보게 되면
เรารู้สึกเหมือนมีกำแพงที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างหน้าเราจริงๆ
참 벽이 느껴집니다.
เช่นนั้น แล้วเราควรมองไปที่ไหนครับ
어디를 바라봐야 되겠습니까?
เมื่อใดมีกำแพงกั้นอยู่ให้
벽이 있는 곳에
เราเงยหน้ามองขึ้นไปที่ท้องฟ้า
하늘을 쳐다봐야 되겠습니다. 위를 보면 언제나
เมื่อเรามองขึ้นไป พระเจ้าตรัสเสมอว่าเจ้าคือ Made in God เราได้สร้างเจ้า
하나님께서 너는 Made in God이다. 가장 가치 있게
ให้มีค่าอันประเสริฐที่สุด
내가 창조했다.
ดังนั้นจง
그렇게
เป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่อุทิศตัวให้กับ
가장 가치 있는 일에 활동하는
งานที่มีค่าที่สุดเถิด
하늘의 자녀가 새 언약도 주시고
พระองค์ทรงประทานพันธสัญญาใหม่ เทศกาลปัสกา
유월절도 주시고
วันสะบาโต
안식일도 주시고
และทรัพย์สมบัติทุกชนิดที่โลกนี้ไม่มี
세상이 갖지 못할 온갖 복리들을 다 허락해 놓으셨습니다.
อย่าให้เราเป็นคนโง่เขลา
이것은 하나님의
ที่ไม่รู้จักขอบคุณพระเจ้า
은혜에 감사할 줄 모르고
สำหรับพระคุณอันล้นเหลือ
이 땅의 작은 것에
ของพระองค์เพราะยึดติดอยู่กับสิ่งเล็กน้อย
연연해서
ของโลกนี้
Made in God의 그 가치를
ขอเราอย่าทำให้คุณค่าของฉลาก
떨어뜨리고
Made in God เสียหายเลยนะครับ
폭락시키는 우리는 되지 맙시다.
โดยผ่านวันสะบาโตวันนี้ผมหวังว่า
오늘도 이 안식일을 통해서
พวกเราทั้งหลายจะได้รับพระพรอย่างมากมายจากพระเจ้า
하나님께 많이 받으시고
และถวายความขอบพระคุณแด่พระเจ้า
하나님께 많은 감사를 올리시고
ทั้งยังจารึกความ หวังในอาณาจักรสวรรค์
영원한 천국의
ที่นิรันดร์ไว้ในใจเราเสมอด้วยกันนะครับ
소망 가운데 주시는 여러분들 위해
ผมขอจบคำเทศนาของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
되기를 바라면서 말씀 마칩니다. 감사합니다.